สวัสดีค่ะเพื่อโลกเพื่อเราเช้าวันนี้กับดิฉันจารุวรรณจารุจินดาค่ะเกษตรกรผู้ปลูกฟักทองแฟนซีที่อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ก็กำลังเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตป้อนช่วงเทศกาลตรุษจีนส่งขายทั้งในและต่างประเทศสร้างรายได้ปีละ ยี่สิบ ล้านบาทขณะเดียวกันก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดค่ะ
เกษตรกรบ้านเหล่าเป้าหมู่ที่สามตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตฟักทองแฟนซีที่ปลูกไว้ตามทุ่งนาแทนข้าวนาปรังที่ต้องใช้น้ำในปริมาณมากและนำมาล้างทำความสะอาดก่อนบรรจุลงกล่องส่งขายทั้งในและต่างประเทศในราคาเกรด เอ ขายลูกละเก้าบาทเกรด บี ขายลูกละแปดบาทเกรด ซี ขายลูกละเจ็ดบาทประกอบกับช่วงนี้ย่างเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนตลาดมีความต้องการสูงที่จะนำไปไหว้เจ้าสีที่นิยมมากที่สุดก็คือสีทองสีขาวถือว่าเป็นฟักมงคลเป็นถุงเงินถุงทองซึ่งตลาดต่างประเทศที่สั่งซื้อคือจีนลาวเวียดนามมาเลเซียนิยมนำไปไหว้เจ้าช่วงตรุษจีนศาสตร์จีนส่วนฟักทองสีขาวจะมีพ่อค้ามารับซื้อไปทำไอศครีมและทำขนมหวานขายนายสุพัฒนิตภูเวียงจันทร์ประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรเพื่อการตลาดดอยหล่อบอกว่าอำเภอดอยหล่อมีพื้นที่ปลูกฟักทองแฟนซีเกือบสองร้อยไร่โดยพื้นที่หนึ่งไร่ให้ผลผลิต หกพัน ลูกเฉลี่ยต้นละสองลูกแต่ละปีส่งขายสร้างรายได้สู่หมู่บ้านปีละสามล้านลูกคิดเป็นเงินกว่ายี่สิบล้านบาทแต่ทุกวันนี้เกษตรกรสามารถปลูกและเก็บส่งขายได้เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการของตลาดค่ะ
ชาวบ้านตำบลยางหอมอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายรวมตัวกันปลูกกุหลาบสร้างรายได้ค่ะซึ่งทางอำเภอก็เตรียมส่งเสริมให้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงรายติดตามได้จากรายงานค่ะ
พื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่ของบ้านพญาพิภักษ์หมู่ สิบสาม ตำบลยางหอม อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงราย เต็มไปด้วยกุหลาบหลากสี จุดเริ่มต้นของการปลูกกุหลาบที่นี่ เริ่มจากนายไพโรจน์อนุสรณ์ศิลปะ ผู้ใหญ่บ้านแห่งนี้ ได้ไปศึกษาสภาพพื้นที่เพาะปลูกกุหลาบที่จังหวัดเชียงใหม่ เปรียบเทียบพื้นที่และสภาพอากาศแล้ว คิดว่าปลูกได้ จึงทดลองนำมาปลูก พร้อมทั้งได้ชักชวนลูกบ้าน ปลูกเรื่อยมา จนปัจจุบันเป็นเวลากว่า เจ็ด ปี มีชาวบ้านร่วมปลูกกุหลาบในพื้นที่ ยี่สิบ ราย สอดคล้องกับแนวคิดของนายอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงราย ที่ต้องการแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อทำไร่ข้าวโพด จึงส่งเสริมให้ชาวบ้านหันมาปลูกกุหลาบ ซึ่งใช้พื้นที่น้อยกว่า โดยเปรียบเทียบให้เห็นว่าการปลูกข้าวโพด ยี่สิบ ไร่ รายได้ต่อปีไม่เท่าปลูกกุหลาบเพียงไร่เดียว
ตอนนี้เรากำลังเปิดตัวการปลูกกุหลาบคือรณรงค์ให้ชาวบ้านปลูกดอกกุหลาบ ให้เต็มพื้นที่นะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้กรุณาจัดงบประมาณ เป็นโครงการพระราชดำรินะคะให้กับบ้านพญาพิพักษ์จำนวน สองแสน บาทเพื่อจะมา ต่อยอดในการ ให้ชาวบ้านปลูกกุหลาบให้เต็มพื้นที่และเราจะโปรโมทเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะและเป็นพืชเศรษฐกิจด้วยนะคะ
สำหรับกุหลาบที่นี่หลักๆแล้วมีปลูกสองพันคือพันธุ์ฮอลแลนด์ชนิดไร้หนามและพันธุ์ดาลัสชนิดมีหนาม ซึ่งผลผลิตก็สามารถออกได้ตลอดทั้งปีและราคาก็ดีขึ้นตามลำดับโดยดอกที่มีขนาดใหญ่หรือเกรด เอ ราคาส่งดอกละแปดบาท โดยเฉพาะช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ถือเป็นเดือนแห่งความรัก กุหลาบแทนใจเหล่านี้ราคาส่งสูงถึงดอกละสิบห้าบาท
โอ้ตอนนี้ไม่พอไม่พอตลาดแล้วไม่ไม่ไม่พอเลย สมมติว่าเขาสั่งมา สัก พันดอกเนี่ยเราให้เขาแค่สามร้อยดอกครับเพราะว่าเออเออใช่ใช่ต้องตัดยอดมา ผลิตไม่ทัน ไม่ไม่ทันนะไม่ทัน
ตลาดหลักของกุหลาบจากบ้านพญาพิพักษ์คือเชียงรายกับพะเยา นอกจากนี้ยังกระจายไปส่งถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานคร ขณะเดียวกันดอกที่มีขนาดใหญ่และรูปทรงสวย ก็จะถูกพ่อค้าจากเมียนมามารับซื้อส่งออกขายไปต่างประเทศอีกด้วย ช่องทางการค้าขายก็ทันสมัยเพราะใช้การติดต่อสั่งจองทางระบบอินเทอร์เน็ต เรียกได้ว่าทิศทางการตลาดสดใส โดยผู้ใหญ่ไพโรจน์เปิดเผยกับเราว่า รายได้ต่อไร่ต่อปีนั้นสูงถึง สามแสน บาทเลยทีเดียวด้วยความใส่ใจในการดูแลรักษาคุณภาพของกลุ่มชาวบ้านและการให้ความช่วยเหลือด้านวิชาการพร้อมทั้งงบสนับสนุนจากทางราชการทำให้เชื่อได้ว่าอีกไม่นานผลผลิตกุหลาบจากบ้านพญาพิพักษ์ตำบลยางฮอมอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ จะเป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากขึ้น รวมถึงแนวคิดปลูกกุหลาบส่งเสริมการท่องเที่ยวอาจทำให้พื้นที่สูงแห่งนี้เป็นดอยแห่งกุหลาบบานรองรับนักท่องเที่ยวในไม่ช้า สุพัฒน์ เลากมล เอ็น บี ที เชียงใหม่รายงาน
เพื่อโลกเพื่อเราเช้าวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ